ฟังวันที่30 กันยาปีที่แล้วนะฮะ ทำมาแค่3 นาทีกว่าแต่โอ้โหแบบ แล้วมีคำหนึ่งที่แบบโป้งเลยคือ หลุดจริงๆไม่มีหรอกลูกมันมีแต่หลง มีแต่หลงกับเลิกหลงอะไรเงี้ยหลุดจริงๆไม่มีหรอกอะไรเงี้ย เราก็รู้เลยว่าแบบผมติดอยู่ในคำบัญญัติความไม่ยึดติดเอ่ยหรือว่านิพพานอยู่แล้วเอ่ยมานานแสนนาน คือเราจะไม่นึกถึงคือมันห้ามไม่ได้พระองค์คือจิตมันก็ตวัดไปในการที่จะ
วิบากจริตแค่วิบากจริตเฉยๆ
ครับผม นึกถึงว่าความไม่ยึดติดในตัวมันเองก็คือ ไม่มีสิ่งไหนที่จะยึดติดในตัวมันเองได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงว่ามันจะไปยึดติดอะไรมา เพิ่มเติมอะไรเงี้ยฮะ มันก็เลยคาอยู่กับสัมมาทิฏฐิตรงนี้ซึ่งมันไม่สามารถจบในตัวมันเองได้ พระองค์ใช้คำว่าโมหะในสัจธรรม ส่วนละเอียดมากครับ เพราะนั้นก็คือรู้เลยว่าจิตของลูกนี้คือเป็นติดอยู่ในความหมายของคำที่พระองค์สะท้อนมาล้าง ซึ่งจริงๆแล้วพระองค์สะท้อนล้างว่าเลิกคิดต่อ เลิกคิดที่จะทำความเข้าใจกับ ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่สัจธรรมอะไรเงี้ย
ไม่ต้องไปเริ่มอะไร
ครับ เลิกคิดต่อเลิกทำความเข้าใจ
คือไม่ต้องไปเริ่มอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น
ครับผม
ไม่ต้องไปเริ่มคอยจบอะไรเริ่มอะไรไม่ได้เลย
ครับ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ครับ หนึ่งอาสวัคยญาณพระองค์ก็ประทานให้ตลอด
เมื่อเช้าก็ฟังกันดีๆอยู่แล้วเมื่อเช้า
ครับผม
ว่าขยายาน
อาสวัคยญาณก็คือที่พระองค์ประทานตลอดเลยไม่ซะเอง
สนทนาเมื่อวาน
ไม่ต้องเริ่มนี่ก็คืออาสวัคยญาณเลย
ถูกแล้วพูดทุกวันนี้ก็อาสวัคยญาณทั้งนั้นแหละลูก
ครับ
แต่มันบัญญัติต่างๆนานา
ครับมันจะเสียตรงที่
แต่คือเนื้อหาอาสวัคยญาณทั้งหมดเลย
ทั้งนั้นเลยฮะไม่อะไรกับอะไรไม่ซะเอง
คือเนื้อหาอาสวัคยญาณทั้งนั้น
ครับไม่ต้องเริ่ม ที่จิตอะไรเงี้ยฮะอาสวัคยญาณทั้งนั้นเลยซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ฮะแต่จากพระองค์ที่ สะท้อนเข้ามา ครับ แต่ตัวสัญญาที่ไปทำความเข้าใจกับความหมายของคำที่มันสะท้อนเนี่ยฮะ
นั่นเป็นวิบาก
ครับผม
นั่นเป็นวิบากที่ศึกษาเราเรียนมา
ครับ
ใช้ความเห็นใช้ นั่นน่ะ
ครับ
ตัวหลงรู้มาแล้วนะ
ครับ
ก็เป็นวิบากติดมาอย่างนั้นเป็นวิบาก
ครับ
การใช้หนี้กรรมมัน
ครับ
เป็นลักษณะของการใช้หนี้กรรมทางจิตกันนะ
ครับ
แต่ก็อาสวัคยญาณเหมือนเดิมแหละ
ครับผม อย่างความว่าความไม่ยึดติดเอ่ยหรือว่านิพพานอยู่แล้วเอ่ยหรือว่าสุญญตาเอ่ยปลายเหตุทั้งนั้นเลย แค่คิดขึ้นมาก็มีอะไรแล้วความไม่มีเนี่ยแค่คิดขึ้นมาก็มีอะไรขึ้นมาแล้วแม้แต่พระ
ไปเริ่มอะไรไม่ได้เลย
ครับผม
ฉะนั้นที่ให้ฟังอยู่เนี่ยฟังแล้วก็จบตามไม่ใช่ฟังแล้วคิดตาม
ครับ
ไม่ใช่ฟังแล้วพิจารณาตาม
ครับ
ทำไมต้องพิจารณาตามเพราะนั่นคือกรรมอาศัย
ครับ
นั่นไง ท่านพูดอาสวัคยญาณอยู่แล้วมันคือจบให้อยู่แล้ว
ครับจบให้แล้ว
แต่การที่แอบคิดตามสักหน่อยเปรียบเทียบตามสักนิดนึง
ครับผม
อะไรเงี้ย สังเกตสักหน่อยอะไรนี่คือกรรมอาศัยมันแถม
เรียกว่าสัมมาทิฏฐิที่ไม่สามารถจบในตัวมันเอง
ถูกแล้วมันคอยจะเจริญแต่สมาธิไง
ครับผม ครับ
ตอนนี้เราจะจบเรื่องสัมมาทิฏฐิ
ครับ
จบเรื่อง คิดว่าเห็นว่ารู้ว่าเข้าใจว่า
ครับ
เข้าใจว่ามันว่างอยู่แล้วหรือไม่ว่าง นะ
ครับ คือเวลาสะท้อนให้คนใหม่ๆมาฟังแล้วก็ อธิบายอย่างนี้
อย่าคิดว่าเขาใหม่หรือเขาเก่าหรือเขาอย่างไร
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะต้องโม่เยอะ เข้าลงโม่เยอะ
ครับ
อย่าคิดว่าเขาใหม่หรือเก่าอะไรอย่าพูดเหมือน กันหมดฟังเหมือนกันหมดตรงๆเนื้อหาเดียวกัน
ครับ ก็เลิกคิดต่อเลิกทำความเข้าใจ อะไรเงี้ย กับสรรพสิ่งทั้งหมด
เริ่มอะไรไม่ได้เลยนะลูกนะไปเริ่มอะไรไม่ได้เลยลูกเริ่มแล้ววนทันที
เริ่มอะไรไม่ได้เลย
เริ่มอะไรไม่ได้เลย
เวลาพระองค์
นิพพานก็ไม่ต้องเป็นนิพพานแบบไหนอีก
ครับ เหมือนพระองค์สะท้อนว่าหลุดจริงๆไม่มีหรอกลูกอะไรมีแต่หลงมันก็มาหมดเลยเป็นพวงเลยพระองค์ความไม่ยึดติดจริงๆก็ไม่มีนิพพานจริงๆก็ไม่มี
ก็นี่แหละเขาเรียกกรรมในสายซ้อน
ครับ
มาตลบหลังอีก มาตีความต่ออีกอย่างนั้นอย่างนี้ต่อไปเรื่อย
ครับ
เป็นความแตกฉานในสัมมาทิฏฐิ
ครับ ครับผมใช่ แล้วก็เลยจบไม่ได้สักทีหนึ่งนะ
เขาเรียกว่าแตกฉานในสัมมาทิฏฐิ
ครับ เพราะว่าเวลาพระองค์บัญญัติคำพูดขึ้นมาอย่างความไม่ยึดติดแล้วว่านิพพานอยู่แล้วมันก็เป็นเหมือนอะไรสักอย่างที่แบบมีอยู่อะไรเงี้ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นแม้คำว่าสุญญตาพระองค์
คือท่านพูดเนี่ยท่านพูดคือจบโมหะตัณหาให้
ครับ
คือไม่ให้ตัณหาต่อไปอีก
ครับ
ไม่โมหะต่อไปอีก
ครับ ครับผม
ประเด็นก็คือพูดเพื่อยุติโมหะ ที่จะต่อไปตัณหาที่จะต่อไป
ครับ ครับ
นั่นแหละมันเป็นบัญญัติที่จบโมหะต่อจบตัณหาไม่ให้ต่อจบโมหะไม่ให้ต่อ
ครับ ครับ
นั่นเองมีแค่นั้นแหละเว้นแต่ว่ากรรมนิสัยของแต่ละคนมันจะซ้อนขึ้นมาตลบหลัง ก็ตีความต่ออย่างเงี้ยลูก
อืม ครับ
ไปสมาธิต่อไปธรรมานุสติต่ออันนั้นก็เรียกว่ามันเป็นการกลั่นกรองตามที่กรรมนิสัยมันยังมีอยู่
ครับ ครับ อ๋อครับผม
แต่ก็ไม่ผิดไม่ถูกหรอก
ครับ
ยังไงมันก็ลงตัวในที่สุด
ครับ
ลงตัวในที่สุดแล้วลูก
ครับ เป็นเรื่องของวิบากกรรมทั้งนั้นเลย
มันก็วิบากนั่นแหละ
ที่ต้องใช้ แต่ไม่ใช่อุปสรรค
ไม่ใช่
ครับ ก็สว่างมากๆเลยฮะมันแบบเลิกคิดเลิกคิดต่อไม่ต้องเริ่มอะไรทั้งนั้นอย่างเงี้ย มาเป็นขบวนเลยครับ
พอไม่ต้องไปเริ่มอะไรปั๊บก็โอเคเลย
ครับ เหมือนกับที่พระองค์บอกว่าถ้าไม่ซ้อนดูซ้อนรู้ปล่อยให้เป็นของมันเองเนี่ยญาณก็จะใสขึ้นอะไรเงี้ยฮะ มันไม่เกี่ยวกับวิบากกรรมแต่มันที่ญาณจะใสไม่ใส นี่ว่าวิบากกรรมก็มา
ก็
มีส่วน
คือไม่เกี่ยวของใหม่
ไม่เกี่ยวของมัน
ไม่เกี่ยวกับเราสร้างปัญหาใหม่โมหะใหม่ซ้อนลงไปไงลูก
อ๋อครับ
นั่นนะ
วิบากก็ผ่านมาผ่านไปของมันอยู่แล้ว
วิบากก็โหสิ
ครับ คำนี้ก็ทั้งหมดเลยจริงๆครับ เป็นวิปัสสนาเป็นมรรคเป็นผลเป็นนิพพานหมดเลย
สรุปให้หมดแล้ว
สรุปให้หมดล้างหมด แม้แต่ล้างภาษา
จะเหลือแต่การใช้บัญญัติแต่พอดีนะลูกนะ
ครับ
พอดีพอดีแล้วก็สัมมาทิฏฐิแบบจบ ไม่ใช่แบบ สัมมาทิฏฐิ ไปเรื่อยๆมาช้าได้ฟังไหมปัญญาอนาคต
อ๋ออนาคามีอภิญญาอะไรกันได้
ปัญญาอนาคตหน้า
เดี๋ยวนะคนได้
เรื่อยไปเรื่อย
ครับ
เดี๋ยวละ ฮะ
ครับผม อย่างธรรมานุสติก็เป็น แค่กั้นของเก่าไม่ให้มันไหล
กันกรอง
กั้นของใหม่ไม่ให้มันเพิ่มเติม
ถูกแล้ว
ครับ
จบให้
ครับ โอ้เพราะฉะนั้นก็แจ้งหมดเลยที่เขาฟังตอนนับพระพัดสมัยพุทธกาลแล้วก็จบเลยดับเลยนี่ฮะ
ก็มันจบไปเรื่อยๆ
ครับ
จบไปเรื่อยๆ
แล้วก็ ชัดตรงที่บอกว่าถึงไม่มีอธิวาสนามาเลยก็ฟังท่านก็จบตามได้เลย
ก็เพราะไม่เกี่ยวกับอธิวาสนาอธิวาสนามันก็แบบหนึ่ง
ครับ
สั่งสมแต่เรื่องของ เนื้อหาเนี่ยโดยไม่ติดไม่หลุดอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่การสั่งสมอะไรเลย
ครับ
ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมไม่ดี
ครับ
มันไม่ใช่การสั่งสมอะไรเลย
ครับ
อะไรที่ไม่ติดไม่หลุดอยู่แล้วเนี่ย มันคือนัยยะล้วนๆที่มันมีอยู่แล้ว มันคนละอย่างกับการสั่งสมนะ
ครับ
ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมไม่ดีมันคือกรรม แต่โดยที่ไม่ติดไม่หลุดอยู่แล้วเนี่ยคือมันคือนัยยะที่มันอยู่เป็นความจริงที่อย่างมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ที่มันที่อย่างนั้นอยู่แล้ว
ครับ
เป็นเนื้อหาที่ของเขาอย่างนั้นอยู่แล้วโดยที่ไม่ติดไม่หลุดอยู่แล้วเนี่ย ไม่เกี่ยวใครจะมีบารมีมาหรือไม่มีบารมีมาไม่เกี่ยวเลยเพราะมันอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่สิ่งยึดติดอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ครับ
แต่นี้กระบวนการแห่งกรรมมันย่อมมีผลไงเมื่อสั่งสมมาไม่ว่าจะกรรมในส่วนไหนมันก็คือมีผล ผลนั้นก็คือทำให้เกิดการวนกันมาวนกันไป เหมือนกับสิ่งที่มันจรมาจรไปแต่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ก็สว่างอยู่แล้ว
ครับ
แต่สิ่งที่จรมาจรไปจะมากหรือจะน้อยนั่นเอง
ครับ
อยู่แล้ว เนื้อหาคือมันไม่ติดไม่หลุดอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วแต่สภาวะที่ผันผวนแล้วเหวี่ยงมาเหวี่ยงไปก็คือสิ่งที่จรมาจรไปเรียกว่าวิบาก
ครับ นี่เองที่พวกบอกว่าปัญญาก็ทุกข์ สมาธิก็ยังทุกข์อยู่เลย ก็คือตัวนี้นี่เองครับ
สัมมาทิฏฐิไม่จบทิฏฐิ
ครับ
ยังมัวแต่สัมมา สัมมา
ครับ
เห็นว่า ไม่จบตัวหลงเห็นซะเอง
ครับ
มันจะเห็นว่า คิดว่า
ครับ
ไม่จบหลงซะเอง
ครับ เลิกหลงคิดว่าเลิกหลงเห็นว่า เลิกหลงรู้ตามเข้าใจตาม
จากนั้นก็มาลงตรงที่ไม่ซะเองบ้างไม่ต้องไม่ตั้งอยู่แล้วบ้างอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
คือรู้แล้วแต่ยุติหลงหมดเลย
ครับ
เป็นการสะท้อนที่เป็นการยุติหลงทั้งหมด
ครับ
ยุติหลงซ้อน ยุติอาสวะในญาณ เป็นการยุติหลงเท่านั้นถ้อยคำของท่าน
ครับ
โดยที่ไม่เสียเองบ้างนี่ก็ยุติหลง ไม่อยู่แล้วอย่างนี้ลูก ก็พูดเป็นการยุติหลงคลายหลงเท่านั้น ฉะนั้นถ้าเขามีวิบากมันก็เลยต้องอาศัยการกลั่นกรองก็ร่วมกับวิบากไปด้วย
ครับ
วิบากในปัญญา วิบากในความเห็นในทิฏฐิ
ครับ ตัวประกาศสละแล้วก็ขอกรรมกรรม
ช่วยเยอะ
โอ้แบบ รุ่นนี้
ถ้าไม่มีสิ่งนี้งำเงือก มันจะมีแต่สิ่งที่จรมาจรไปจรมาจรไปจรมาจรไปแบบขับเคี่ยวด้วย
ครับ
แบบอุกฤษด้วยนะจรมาจรไปแบบอุกฤษแบบยุเยี้ยด้วยนะ
ครับผม ครับ
<laughs> คือ นั่นแหละ คือหมดโอกาสเข้าใจถูกเลยนะ
ครับ
<laughs> เข้าใจผิดอย่างเดียวเลย ทำไมไม่หมดทุกทีอย่างนั้นอย่างนี้เข้าใจผิดอย่างเดียวเลย
ครับ
ตีความตามกระแส
ครับ
เหมือนเดิมท่ามกลางจริตนิสัยกรรมวิบากจริตอะไรก็ท่ามกลาง ก็โดยที่ไม่ต้องไม่ตั้งอยู่แล้วนะเหมือนเดิมอยู่แล้วไม่ไหม้อยู่แล้วนะเหมือนเดิม
ครับ มันมาถึงจุดที่จะไม่อนุโลมตามกรรมนุสัยครับผม
มันจะไหม้เองเลย
ครับ เมื่อก่อนคิดว่าให้มันไหลของมันบ้างอะไรเงี้ยฮะมันจะได้ ใช้ของมันไปอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือถึงจุดที่แบบไม่ต้องอนุโลมตามมาแล้วเงี้ยโหสิล้างเข้าไป
มันจะไหม้เองมันจะมีกำลังในการไหม้ของมันเอง
ครับผมครับ
ดีขึ้น
ครับ
กำลังสมุจเฉทมากขึ้น
ครับ ก็คือคำว่าโหสิล้างไปเลย
โกสีช่วยได้เยอะเลย
ครับ ถ้าปล่อยให้ไหลอยู่นั่นมันก็ย่นเยอะไป นานทีเดียว รูปเสียงกลิ่นรสทั้งหลาย
บางทีมันก็เป็นเหตุใหม่ต่อผลเก่าอีก
ครับผม
บวกกันเข้าไปที่เรียกว่าตามเวรตามกรรม
ครับ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คิดว่ามันจะเป็นการที่แบบ กั้นกรรมเกินไปกั้นวิบากเกินไป ก็เลยปล่อยๆมั่งแต่ถึงตอนนี้มันก็ ใช้โหสิ ดับไป แล้วก็มาแจ้งอีกอย่างที่พระองค์จะเล่นอยู่ 3-4 ครั้งนะว่า เรื่องการปล่อยวางก็ส่วนหนึ่ง เรื่องการใช้สมมติ ในความเป็นความอยู่ก็อีกส่วนหนึ่ง เมื่อก่อนมันนึกเองไม่ได้เลย นึกเองไม่ได้เลยเมื่อก่อนพระองค์พูด 3-4 ครั้งเข้ากันนี่ก็เป็นโปรแกรมเลยฮะ แล้วก็แบบสำรวมขึ้นเยอะเลยของมันเอง สำรวมแบบของมันเองขึ้นเยอะเลยฮะจะทำอะไรมันอะไรเงี้ย
ดีแล้วลูก
ครับ
โปรดสัตว์นั้น จะได้ โปรดสัตว์ดีๆ
ครับ เวลามาแจ้งตรงนี้แล้วมันก็มีคล้ายๆความมั่นใจในการสะท้อนดับ ครับดับเหตุดับการเริ่มต้นของเขาได้
มันก็จะตรงต่อเนื้อหาของนิพพานอยู่แล้วมันอย่างเดียวเลย
มากขึ้น ครับ
โอ้โหสี โอ้โหสีโอ้โหสี ตัวเพ่งจิตเนี่ยวิบากเวทนาเยอะนิวรณ์เยอะตัวเพ่งจิตเนี่ยมันจะมีผลเป็นอารมณ์นิวรณ์ และเวทนา
ครับ
ครอบงำเรื่อยๆ
ครับ ซึ่งส่วนนี้แม้คนที่ไม่มีกรรมหรือว่าความสัมพันธ์กับเรื่องของสัจธรรมเลยเนี่ยเหมือนคนที่เขาไม่มีความรู้เรื่องนิพพานอะไรเลยเขาก็ นัยยะเดียวกันใช่ไหมองค์
นัยยะเดียวกันพูดในนัยยะเดียวกันเลย
ครับ พูดครับ
พูดสลายความหลงอย่างเดียว
สลายความคิดต่อความอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ หลงที่จะ ต่อเติมอะไรก็ตามที
ครับ กับสรรพสิ่งทั้งหมดการให้ความเห็นความหมาย
พูดคลายความหลงอย่างเดียว
ครับผม ก็เห็นโทษของความรู้ของศาสตร์ต่างๆเยอะ ชัดเจนนะ
โคตรนิวรณ์เลย
ครับ
แต่ละศาสตร์
ครับ
มีผลเป็นนิวรณ์มากมาย
ครับ ความวกวนเรื่องความคิดความเห็นความหมายทิฏฐิคติอคติทั้งหลาย
นี่แหละที่เรียกว่าฟุ้งซ่านบ้างอุทจักกุจจักบ้าง
ครับ
ถีนมิทะบ้างอะไรก็ว่าไป
ครับ
มาหมดเลย ศาสตร์ต่างๆนะ
ครับ
ทำให้เกิดนิวรณ์มาก
ครับ
เพราะว่านิวรณ์เนี่ยหมายความว่ามัน เริ่มหมดแรงแล้ว
ครับผม
แพ้กำลังผลกรรม ใช่หมอ มันว่าออกว่าออกว่าออก มันมีแต่เรื่องวิบากจรนั่นแหละลูก ผ่านจิตผ่านกายเนี่ยนะ
ครับ
วิบากจรเท่านั้นแหละ
ครับ
ยาก โอ้โหสี ยอดเลยโอ้โหสีสุดยอดเลย นี่ก็ล้างคนตัดไปเยอะแล้วนี่ก็มีแต่นิวรณ์เวทนาข้างในเพ่งเยอะโทรศัพท์ คอม <laughs> สั่งสมสั่งสม แต่ละคนเนี่ยมานั่งเนี่ย เหมือนกับท่านนี่ดูดเวทนามันออกด้วยเลยนะมันก็เป็นสิ่งดูดเลยนะ
ครับ
ดูดออกเลย ซึมซับออกเลยเหมือนกับท่านซึมซับออก
อ๋อ โอ้เพราะมันอยู่ใกล้พระองค์นี่ก็ <laughs> ยอดเลย
โอ้โหสุดยอดเลยมันเอ้ย พอทำท่าจะมากองแหม่อยู่ในท่านทันทีท่านก็บอกออก อีก อยู่ใกล้ท่านเหมือนกับท่านซึมซับออกเลยอ่ะพูดง่ายๆ
ครับ
พอจะมากองแหม่อยู่กับท่านทันทีนึงท่านก็ <coughs> เรียบร้อย แต่ละคนก็เหมือนกัน มันสั่งสมเลยนะต่อวันต่อคืนต่อเดือนต่อปีต่อภพต่อชาติ
ครับ
จริตนิสัยอย่างนั้นมีเวทนาอย่างไรจริตนิสัยอย่างนี้มีนิวรณ์อย่างไร
ครับ
จะมีผลของมันเรียกว่าหมากผล
เวลาพระองค์พูดถึงวิบากที่จรมาในจิตก็จะเริ่มชัดเจนว่าจิตนี้มันไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลจริงๆนะเป็นเครื่องรับผลนะฮะ
ถูกแล้ว
ครับเหมือนวิทยุอะไรเงี้ย
มัน ไม่ได้มีเอี่ยวอะไรด้วยหรอกว่าตัณหาเป็นผู้สร้างตัณหาเป็นผู้เสวย
ครับ
โมหะตัณหาเป็นผู้สร้างผู้เสวยล้วนๆเลย
ครับผม
จิตมันก็เป็นเพียงฐานเฉยๆฐานธรรมดาธรรมดา
ครับ
ทำธรรมดาธรรมดา ไม่ใช่อะไรก็เหมือนก็เรดาร์มันก็ธรรมดาธรรมดาสิ่งที่จรมาเครื่องรับ
ครับผมใช่ เป็นเครื่องรับจริงๆครับ เครื่องรับที่เกิดขึ้นจากกรรมนุสัยในตัวมันเองแล้วก็ที่จรมาจากภายนอกที่สัมผัสสัมพันธ์มานี่ เริ่มชัดเจนถึงความไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล <laughs> มันเป็นเครื่องรับแบบไม่มีชีวิต <laughs> กลไกของกรรมนี่มันสุดยอดเลย <laughs> ครับ
คือมันยืมสถานที่นี้สร้างกรรมแล้วก็ยืมสถานที่ที่นี้ใช้กรรม
ครับ
มันก็ยืมจิตสร้างกรรมเป็นยืมจิตเป็นสถานที่สร้างกรรม แล้วก็ยืมจิตเป็นสถานที่ใช้กรรม
ครับผม
ตัณหาทั้งนั้นโมหะทั้งนั้นเลย
ครับ
โมหะทั้งนั้นเป็นความหลง คอยเริ่มหลงคอยจบนั่นแหละลูกหลงคอยเจริญหลงคอยดำเนินนั่นแหละ
ครับ ครับ
เป็นความหลงทั้งนั้นเลยในการเป็นผู้สร้างและในการเป็นผู้เสวยผล
เสวย ครับ เป็นเครื่องรับของความเคยชินของอะไรที่จะสั่งสมหมักหมม วิบากกรรม
กรรมฐานกรรมซ้อนฐาน
ครับ กรรมซ้อนฐาน
กรรมซ้อนกายกรรมซ้อนจิตก็โมหะซ้อนกายโมหะซ้อนจิตเนี่ยโมหะเรียกว่ากรรม หรือเรียกที่กิเลสกรรมกิเลสนี่ก็คือกรรมนั่นแหละอันเดียวกันเลย
ครับ
ดังนั้นที่อโหสิกรรมนี่ก็คือ สลายกิเลส <laughs> วิปัสสนาเลยของจริงเลย
กามราคะโทสะเป็นปลายเหตุหมดเลยครับ
อ่อนตัวลงเองเลยปลายเหตุมาเลย
ปลายเหตุหมดเลย เริ่มจบที่ตัวหลงรู้เนี่ยโหแบบ อาสวัคยญาณ
อืม
วันนั้นก็นั่งสนทนากัน หลังรับอาหารเนาะ
ครับที่เมื่อวานเก็บหลวงตาสันทัด
ครับ
เทวดาก็ได้รับผลตรงนั้นเยอะเลย
โอ้สาธุ
เทวดาก็ได้รับผลตรงนั้นเยอะ แต่ละภาคส่วนบางคนก็ได้แจ้งท่ามกลางตรงนั้นขึ้นมาโอ้ บทสนทนาทำท่าจะดูไม่ดี สนไปสนมาดีๆก็ดูดีขึ้นมา
ใช่ครับ
ทำท่าจะขึ้นต้นไม่สวยเพราะเริ่มที่จะสาวอดีตมาสาวอดีตไป
เช้าอดีตเยอะเลย
ย้ายอดีตมาสู่ปัจจุบันย้ายอดีตไปสู่อนาคตไปเรื่อยนะ
ทุกคนจะคิดว่าองค์เมตตามาก เมตตามากเลย ครับ
นั่นแหละ ก็ต้องระบายวิบากออก
กำลังฟังอยากฟังอยู่เอาเข้ามาตัดเรื่องคำถามใหม่อีกแล้ว
เราจะได้โดนอัด
วิบากมันจะออก
กำลังฟังไม่จบเลย ตัดอีกแล้วตัดอีกแล้ว
วิบากออกเรื่อยๆคนหนึ่งก็วิบากออกเรื่อยๆ
คนฟังก็
คนหนึ่งก็คอยจบวิบากให้ บทสนทนาก็ดี
ครับ วันนั้นองค์สนทนากับโยมฉัตรชัยตรงนั้นที่พูดถึงเรื่องเหล่านั้นประธานกูลละเอียดมาก
นะ
เป็นชั่วโมงกว่า ว่าเรานึกไข่วะ ไข่วะ โอ้พระองค์แบบ ให้รายละเอียดเยอะเหลือเกิน สว่างสวยไปทั่วเลยฮะ ครับ
มันจะได้ไม่ต้องมาลังเลไม่ต้องมากังขา ในฐานะที่จะ ต้องสัมผัสสัมพันธ์และรองรับความลังเลสงสัยของสรรพสัตว์ก็ต้องมีความกระจ่าง
ครับ
ไว้เพื่อสลายความลังเลของสรรพสัตว์ ก็ยังมีอาจแจกไหมเหรอ
ครับครับ
ไฟล์
ครับในที่ห้องซีดีครับ
สมบัติอยู่ที่ห้องนะคลังสมบัติอยู่ที่ห้องซีดี
ติดตามทุกฝ่ายผม พลาดไม่ได้เลย ถ้ารู้เนี่ยคือต้องแบบหามาฟัง ฟังทุกฝ่ายจริงตั้งแต่ปีที่พระองค์สนทนาปี47 48ตรงนั้นนะครับ เข้มข้นมากนะ ก็เหมือนกันเลยครับไม่มีอะไรที่แบบแตกต่าง
ไม่มีอะไรที่แตกต่าง
ครับดับหมดเลย
เป็นเรื่องล้างโมหะนั่นเนาะ
ครับผม ฟังตัวไหนก็ใหม่ตลอด แต่พระองค์ครับมีคืออันนี้ บางทีเราก็ไม่ตัดเลยอย่างมี พระที่เขากวดน้ำให้องค์พุทธะมอง เขากวดน้ำให้องค์พุทธะน้ององค์พุทธะมากวดน้ำให้เนี่ยก็เริ่มมีการทำกันแล้ว
นั่นเพี้ยนเพี้ยนอันนั้นก็เรียกว่าภูมิต่ำซ้อนนะบอกมันด้วยนะ มึงเอาบารมีมาจากองค์พุทธะแล้วมึงจะมาให้พุทธะมึงเนี่ย
เหมือนกับ
ยังไง บารมีทั้งหลายมันก็ได้มาจากองค์พุทธะบารมีความสว่างไสวเนี่ยถ้ามันท่านไม่มานำพาให้มึงก็แหม แล้วมึงจะมาอุทิศบารมีให้องค์พุทธะมึงนะ คิดยังไงของมึง
มันเขาบอกว่าประกาศชดเชยชดใช้ให้องค์พุทธะแล้วก็เทน้ำให้ลักษณะนี้
ก็จะใช้ได้ไหมพระองค์ประกาศใช้ได้
การเฉยใช้มันต้องว่างใช้อย่างเดียวต้องโปรดสัตว์พาสรรพสัตว์หลุดพ้นนั่นคือชดใช้ท่าน
ครับ
ไม่ใช่บารมีนี้ไปชดใช้ท่าน
ครับ
คิดยังไงอ่ะ
ครับ
คิดไงเหรอ คำว่าชดใช้เนี่ยมึงไปโปรดสัตว์ชดใช้เนี่ยพาสรรพสัตว์หลุดพ้น นั่นแหละทำคุณทดแทนคุณ
ครับ
แล้วมันก็ว่างด้วยไปบอกมันหน่อยนะ
ครับ
บอกชัดๆด้วยนะ
ครับ
อย่าคิดอะไรที่มันผิดเพี้ยน ไม่ว่าภูมิไหนชั้นไหนก็เหมือนกัน อย่ามาหลอกให้คิดผิดเพี้ยน ได้ที่วาสนาบารมีมาจากองค์มหาบารมีมากี่รุ่นกี่ยุคกี่สมัยแล้วล่ะ มึงจะทดแทนคุณพุทธะทดแทนอย่างไรไม่กวดน้ำพุทธะเหรอ
กล่าวเป็นวาจาก็ได้นะองค์กล่าวเป็นวาจาที่มอบกายถวายชีวิตเพื่อผลสมทรัพย์
คือจริงๆแล้วน่ะก็ไปทำงานเลยนั่นแหละก็ตรงต่อความไม่ยึดไม่ติดอยู่แล้วไปนะตรงตัวเนื้อหาท่านไปนะ
ครับ
ประการแรกเลย
ครับ
ต้องเนื้อหานี่ดีประการต่อมาว่าโปรดสรรพสัตว์นำพาสรรพสัตว์ให้ ไม่คล้องไม่คามยึดไม่ติดตามเลิกหลงตามนั่นแหละ ทดแทนคุณได้แค่นั้น
ครับ
คุณทดแทนคุณ คุณสูงสุดทดแทนอย่างนี้
ครับ
คุณพุทธะทดแทนอย่างนี้
ครับ
คุณละหันทดแทนอย่างนี้ บอกหน่อยนะอย่าให้ลามปามมากนะ เดี๋ยวเจอแถมนะ เดี๋ยวจะโดนซะจนอริยะกระจัดกระจายกระเจิดกระเจิง รู้จักไหมอริยะกระเจิดกระเจิงกระจัดกระจาย อริยะจุ่มจุ่มเลย
พระองค์ครับ เป็นธรรมเนียมขององค์พุทธะทุกๆพระองค์หรือเปล่าที่จะมาคล้ายๆปูทางรองรับจิตสรรพสัตว์ที่จะให้สามารถที่จะรองรับได้ในลักษณะของเวลาเต็มภาคส่วนเพราะฉะนั้นก็เลยจะลงมาก่อนเคลียร์จิตของสรรพสัตว์ก่อนนี้ฮะ
ก็ไม่เหมือนกันหมดทุกองค์หรอก
ครับ
เว้นที่พระองค์ที่มีบารมีเยอะๆไม่ได้เลยแตะไม่ได้เลยบารมีเยอะๆเนี่ย
อ๋อครับครับ
อันตรายจริงๆมีคุณอนันต์มีโทษอนันต์เช่นเดียวกันเป็นทั้งเนื้อนาบุญและเป็นทั้งเนื้อนาบาป
ครับ ครับ
เคยได้ยินไหมเนื้อนาบาปอ่ะ
ครับผม
นานี่ไปทำบาปเพราะฉะนั้นนาเนี่ยทำแต่บุญอย่างเดียว
ครับ
ถ้าพระองค์ไหนที่วาสนามหาบารมีโปรดสวัสดิ์ยาวนานเยอะๆหน่อยอันนี้ท่านต้องลงมากันกองสรรพสัตว์รองรับการลงบารมี
อ๋อครับ
ทุกครั้งนั้นไม่ได้เลยไม่รับไม่ไหว
อืม
ลำบาก
ครับ ซึ่งสรรพสัตว์ที่ พระองค์มาโปรดก่อนเต็มภาคก็สามารถจบ ตามได้เลยนะ
จบนั่นแหละก็บอกให้จบนี่แหละ
ครับ โดยที่ไม่ต้องรอเต็มภาค
โอเคนะ อ้าวโสแล้วขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณมีส่วนในการที่อุปถัมภ์ด้วยทั่วกันนะเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วยนะ โสโส
และทุกๆกรณีกรรมที่ข้าพเจ้าทั้งหลายติดค้างตกค้างอยู่กับคุณรัตนตรัยคุณพระสัจธรรมองค์มหาบารมีทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นคุณบิดามารดาทั้งหมดทั้งมวลครับผมขออโหสิกรรมครับ
โหสี โหสีโหสีลูก